ครับผมก็ขอกราบ นมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับผม ก็เพื่อนๆด้วยครับผมน้องๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูเพชรบรรณา ไม้เพชรบรรณาไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่เพาะเมล็ดครับผมไม้เกิดจากการเพาะเมล็ดจะใช้เมล็ดพันธุ์จากต้นแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างมาทำนะครับผม เดี๋ยวมาดูไม้กันนะครับผมต้นขนาดนี้นะ ประมาณนี้นะเห็นไหมต้นประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้ ต้นในประมาณนี้ครับผมต้นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นไม้คู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งไม้ฟอร์มดีนะครับผมมันยังเล็กอยู่เนาะเขาก็ยังเล็กอยู่นะครับผมเราก็เอาไปเลี้ยงกันไม้ที่เกิดจากต้นแม่แบบจริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆไม่ใช่ไม้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง จะเป็นไม้ที่จะค่อนข้างที่จะ โตได้ช้าหน่อยนะครับผมอันนี้จะค่อนข้างโตได้ช้าหน่อย จะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวนี้จะสูงกว่าเพื่อนต้นนี้สูงกว่าเพื่อนโตโตเพื่อนนะดูดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวมาดูราคากันครับผม อันนี้ไม้คู่ที่หนึ่งครับผมคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งอันนี้คู่ที่สองอันนี้คู่ที่สอง ส่วนไม้ตัวนี้เป็นไม้คู่ที่สาม ไม้คู่ที่สาม นี่คือไม้คู่ที่สี่ครับผมไม้คู่ที่สี่ ตัวนี้ ไม้คู่ที่ห้าครับผมไม้คู่ที่ห้า ทุกคู่ครับผมคู่ละ สองร้อยหกสิบบาท คู่ละสองร้อยหกสิบบาทนะครับผมคู่ละสองร้อยหกสิบบาทจะถอนห่อดินครับผมถอนแบบห่อดินให้คู่ละสองร้อยหกสิบบาทนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านหากทุกท่านท่านไหนสนใจคุณลุงคุณพ่อคุณป้านะครับผมคุณน้าก็ทักทายเข้ามาที่ ไลน์ผมได้นะครับผมก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณมากคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมไปแล้วเนาะจะได้ เตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานต่อครับผมก็เดี๋ยวตอนเย็นมาพบกันใหม่นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณสำหรับกำลังกำลังใจที่ให้ทางทางไลน์ครับผมแล้วก็ทุกช่องทางที่ให้กำลังใจผมมาขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่คอมเมนต์มาด้วยขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ